นะ
อันนี้จะเป็นพาน
นี่นะคะ
เขาเรียกว่าบายศรีเนาะ บายศรีนะครับทุกท่าน ใหญ่อลังการนะ
หนูอยากเข้าไปหมักหินนะ
ขอแสดงความยินดีนะกับ100,000 sub
โอ้ครับผม
น้องไมค์สตอรี่นะคะทำบายศรีงานอะไรที่ต้องอ๋อมาไหว้ปู่นะคะ ไหว้ปู่นะคะ ก็มาทุกครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ แล้วก็คุณเก็บคืนแปลว่าอะไรนะอ๋อคุณพุทธิพงศ์นะคะ สวัสดีครับ ผมคุณไมค์สตอรี่ครับผมยินดีมากๆครับผม นะคะน้องละยิ้ม FC โชคดีรอบที่สี่ครับผมไม้นะคะ น้องไมค์สตอรี่นะคะอ๋อจะหลานย่ามยิ้มคุณสุมาลีสวัสดีค่ะ สวยค่ะนะคะ ต้องถูกหลายแสนแน่เลยถึงได้ทำอลังการขนาดนี้นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามนี่นะ
เจมาอุ้มเอาเลย
นี่นะก็จะเป็นการไหว้นะต่อไปนี้นะ สวยมากเลยนะพานสวยมากเลยนะอันนี้นะ อันนี้สวยมากเลยนะครับ
นี่นะ นี่นะคะ เอาตกกล้องตกกล้องนี่อุ๊ย อุ๊ย
มาขยับออกมาอีก
มามา อ่ะโอเค
จะได้เห็นมุมกว้างๆหน่อย
ก็ นี่เราจะได้เห็นมุม กว้างโอ้ยสวยงามมาก
เห็นมุมกว้าง
สวยงามมากเลย FC
ไปไกลมา
นี่นะคะ งดงามมาก งดงามมากเลยค่ะ FC นะคะ
นี่ไป
รอดูนะครับ
รอดูได้เลยนะครับ
ตรงนี้ ก็ บ่มีมุม
เอาอ่ะคือเอาอันนี้ ทุกโลด มันบ่เป็นแผ่นขนาดนั้นเนาะ
ผู้อยู่กับเฝ้าได้บ่
แอดเสาบัง
ดูดีจริงๆอลังการขนาดนี้ค่ะสวยงามมากนะคะสวยงามมาก
ไม่นะเสาไม่บังนะทุกท่านดีอยู่
นิกกี้มาอีกแล้ว <laughs> นิกกี้แจมทุกเรื่อง
นิกกี้หมาขี้เหงา ต้องไปทุกที่ที่มีคน
ผมว่าไอ้ห้อย
เขาตรวจตราเขาตรวจตรา
นี่ไง
ขวดอ่ะดีแล้วเอาขวดห้อยคอมันจะได้วิ่งช้าหน่อย
นั่น เขาอยากมาชมด้วยนิกกี้อยากมาชมด้วย
ขี่มานี่
ไปบ้าน
ดื้อเลย
การหนีถึงรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ทีนี้แหละ ตามกระดิ่งตัวเองแล้วทีนี้ อ๋อ นี่นะคะ
มาทุกท่านกดไลค์มา ใครลืมไลค์ดูแล้วลืม
นะคะเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มีไหม ยกมือขึ้น
Subscribe ด้วยนะคะ
นะครับดูแล้วลืมกดไลค์เดี๋ยวนี้เลยนะ
จากวุฒิพงษ์มัมสับปะรดหลานซื้อมาฝากงอก็สู้สวน
ตอกบัตรหน่อยนะ ตอกบัตรให้หน่อยเด้อพี่น้องนะตอกบัตรให้สักคนละหนึ่งทีนะครับ
ลูกรักยิ้มบ่ได้ดอกจ้า หน่อยเยอะ เยอะล้านล้านนะคะขอบพระคุณค่ะน้องนิกกี้น้องไมค์สตอรี่ขอบคุณนะขอบคุณนิกกี้นะคะคุณวุฒิพงศ์ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
บอกมันว่าเอ้าคือว่านั่นนี่ คิดใจร้ายแท้ กดให้นี้เจ้าบาทเลยนะ ขอร้องหลายๆ <laughs> มีรำไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันเลยพี่น้องรอลุ้นเอานะฮะไม่แน่นะฮะอาจจะมีการรำ อาจจะมีการไหว้ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ
นี่นะคะ
นะครับ แต่สักพักก็จะไหว้ไปด้วยพี่น้อง
อะไรเนี่ย
ปวดหลังยาวๆพี่น้องเอ้ย ปวดหลังปวดเอวขนาดเมื่อนี้ขับรถไกลพี่น้อง ขับรถขับราขับไปไกลนะนายจะปวดหลัง นี่เครื่องบินสวยจังเลยพี่น้อง
นะคะขอบคุณมากนะคะนี่นะคะ
ดีเนาะเพื่อน ที่จะดีเนาะ อยู่เพื่อน10 นาทีหอด
คุณวุฒิพงศ์ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณจัตราพรสวัสดีค่ะพี่เฟื่องบายสีสวยมากเลยนะคะ
แล้ว
กดไลค์ให้ตลอดนะ
พอละมันว่าเอา
ค่ะค่ะคนเก็บพื้นสาธุสาธุคุณวุฒิพงศ์สาธุนะคะ
อีกแล้วเนาะพี่น้อง
นะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะขอบพระคุณมาก
มาจากไหนคุณว่าอ๋อ มาจากร้อยเอ็ดนะ
นี่นะคะก็มาจากร้อยเอ็ดอำเภอโพนทองนะคะอำเภอโพนทองมาจากร้อยเอ็ดนะคะ
ไหว้
สวยงาม นี่ อะไร
นี่อย่างไทยบ้านนา เจ้าคำนี่อย่าง
อ๋อ
เจ้าหัวอย่าง
อ๋อว่าเกี่ยวกับเรื่อง ค้าขายสะดวกว่า
ค้าขาย
อ๋อ
ทำเรื่องค้าขายดิ
ทำเรื่องค้าขายนะทุกท่าน
บ่ได้เด้ที่ได้บ้านนอกติดกันโลดเด้โอ้บ่แม่น
โทษนะคะโทษนะคะ ขอโทษนะคะขออนุญาตถ่ายนะคะ
หัวเราะแบบนี้เรียกได้
นี่นะคะก็
หูในเจ้าคืออย่าง
กระซิบขอได้ค่ะ
คอยว่ามั่นใจเลยของเจ้าหัวเราได้เนี่ย
นี่มันไม่สมควรนะคะ สีเขียวนะคะสวยดีมากพรุ่งนี้น้องเฟิร์นใส่ผ้าไหมสีเขียวค่ะ ผ้าสิ้นนะ FC ส่งผ้าสิ้นมาให้
ไม่ถ้าหากว่ามาขายก็จะซื้อ
พญานาค
หิว
แต่ว่ายังไม่มีเสื้อสีเขียวนะยังไม่ได้ไปซื้อ โอ้ร้านก็หวัง เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดสีเขียวนะคะพรุ่งนี้จัดสีเขียวค่ะ
สาธุสาธุนะ นี่นะคะ
แต่งตัวสวยๆนะคะพรุ่งนี้จะแต่งตัวสวยๆแจ่มใส ใช่ค่ะ ลายสีชุดของน้องเฟิร์นคงลงตัวแน่นอน
กล้องถึงได้สวย
ดูนะ
ทำไม
ไม่น่าเราทำไมกล้องถึงได้สวย
ทำไม
ของใครของพี่เขาเหรอ
จะมีไฟ
อืม
ไฟเบิกทาง
เร่งไฟก็ได้
นี่ทำไมมันไม่เต็มนี่หมดแล้วของพี่บอกต่อมันทำไงเนี่ย
ย่อเลย
ฮะ
ย่อได้ไหม
มันไม่ย่อแล้วพี่เพื่อนมันย่อมันไม่ได้ย่อแล้ว มันมีเลนลงเลนวายอะไรไหม
เขียวโอเคถือว่า ไปจะเป็นประตูไหว้สีเขียว
นี่มันได้ไม่เต็มภาพอะเห็นไหมว่ามันไม่เต็มนี่มันไม่เต็ม ใช่ไหม
นี่เรียนวายแล้ว
เออ
ต้องไม่บอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ
โอ้ไม่ได้ผิดกฎค่ะนี่เต็มเลยค่ะนี่ นี่ค่ะไม่มีใครผิดกฎนะคะนี่ถ้าผิดก็ผิดกันหมดเลยค่ะยูทูบเบอร์ทุกช่องเลยค่ะนี่
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่นนะคะ
นี่ค่ะ
กดติ๊กเกอร์ได้แค่3ติ๊กเกอร์ ลูกละยิ้มไงติดเหลืองแม่นบอค่ะคุณประคืนอยากมีวาสนาเจ้าทำถวายบ้างจังต้องหลายบาทเลยนะปู่อ๋อ จ้างแอดก็ได้นะ คุณวุฒิพงษ์สาธุสาธุอนุโมทามินะคะเธอนะคะ
อันนี้จุด
หมดฤทธิ์มากดให้เอาปะปาฤทธิ์มากดให้จ้ะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ FC ผู้มีพระคุณต่อท่านนะคะ
พญานาคสวยมากเลยดูดูสิ เขาทำเป็นเกลียว
ไม่ใช่
เกลียวเหมือน
นะคะค่ะขอบคุณนะคะ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ ขณะนี้ท่านก็ได้ชมท่านกำลังชมบายสีนะคะ บายสีที่มาจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็ได้มาทำการถวายปู่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ก็ขอเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะคะ อธิษฐานจิตไปได้เลยนะคะนะก็ถือว่าได้เห็นบายสีแล้วนะคะ ก็อธิษฐานจิตได้เลยนะคะ
เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณวิทยพงศ์เอาใจไปได้เลยครับผมขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณประภัยพรสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
ไม่ได้ลง ไม่ได้เข้าไป
นี่นะคะก็ทำการไหว้แล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังจะจุดธูปนะเดี๋ยวพวกเราจะไหว้ด้วยใช่ไหม
เราไหว้จากเขาก็ได้เนาะ เราไหว้จากเขาก็ได้เนาะ
ก็ได้
คุณจันเจ้านะคะค่ะดีครับพี่เฟื่องค่ะสวัสดีนะคะ คุณเก็บคุณถูกหวยสักเทียนะคะป้าริศนะคะสาธุสาธุ
ตรงนั้นอ่ะ
เลยเส้นเขา นี่นะคะก็กำลังทำการไหว้นะคะ เราจะไหว้ต่อจากเขาก็ได้นะคะโปรดทราบแซ่บ FC ทุกท่านแอด นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะ FC ทุกท่านนะคะ เราก็ไหว้ไปพร้อมกันนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาปฏิปฏิ
ค่ะ FC ก็ได้ทำการไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คน
ศรีวดานะคะ คุณศรีวดานะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ทุกท่านเลยนะ และขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะขอให้มีความสุขปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
อันนี้แม่มาต่อยก็นะ รูปนะคะ
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
คุณทุกคน มีโชคลาภกันทุกคนนะคะ สวยงามมาก
นะคะ FC ทำการไหว้เสร็จก็จะเดินทางกลับเลยนะคะ งดงามมากนะคะงดงามมาก
ท่านใดจะแคปหน้าจอก็แคปได้เลยนะคะ
หลับฝันยากันนี่